การ
ละ
เล่น
วัย
เด็ก
เดี๋ยวนี้ธุรกิจแป้งขาวของนายนี่มันมาชนธุรกิจเรานะเสียหอง
ตลกมาก หลุดหน้าโมเดี๋ยวจะทำได้พอดีธุรกิจเราไม่ได้ค้าแป้งนะนายเข้าใจผิดแล้วหรือเปล่า
ดมมาปื๊ดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ดมนะ
เดี๋ยวนี้เรามาเล่นนี่หน่อยดีกว่าเป่ายิงฉุบไซตามะ
ได้ดิ
เป่ายิงฉุบไซตามะก็จะมีถาดที่กันมาเริ่มเป่ายิงฉุบสามสอง
โอ้ยไม่ทันหรอก
ประสบการณ์คุณน่ะมันยังน้อยธุรกิจสีเทาผมอะ
เมื่อกี้ซ้อม
ซ้อมเหรอ ใจเต้น
กลัวอะไรไม่ต้องกลัวสิเราเป็นนักธุรกิจร่วมกันนะ
อะไรของผม นี่ของผม โอ้แย่
ล้นล้นนิดหน่อยล้นนิดหน่อยเราต้องผิดพลาดกันบ้าง
โถ่เอ้ย
เฮ้ยคุณคุณก็หยิบผิดดิว่าธุรกิจมันขัดข้องอย่างนี้ไง ผมไม่ถนัดมือขวาแต่ถูกโฉลกมือซ้ายมือซ้าย พลาด
ผมน่ะมัน
ถึงว่าทำไมนายสู้ไม่ค่อยเก่งเลยนะ
อืมผมสั่งลูกน้อง อะไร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  เอาเป็นว่าอีกสักตาหนึ่งผมถึงจะยอมแพ้คุณ
แก้มือเหรอได้สิ
เรามาวัดกันเลยใครชนะก็หยิบไปสอง
เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมถอยให้
เยี่ยมเลย
ธุรกิจคุณจะได้ดำเนินไปต่อ
สุดยอด ไป
โอเค
เก็บของ
แล้วที